อืม
โจทย์คืออะไรลูก เลขอะไรลบกับอะไรลูก
เลขแปด
อ่าชี้ ชี้ด้วย
เลขแปด
อ่า ลบกับ
เก้าสิบ
ลบกับเลขอะไรคะ
เก้า เก้า หก
อ่า ลบกับเลขหกอ่ะ ทำยังไง แปดลบหกทำยังไงคะ ตั้งโจทย์
นั่นโจทย์นี่ค่ะ
อ่า อ่ะ ทำดิ ตั้งโจทย์แปดขึ้นมาก่อน นิ้ว
ดื้อดื้อ
อ่า ดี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 นับดีดี
ลากไปเลยแล้วกันหนึ่งสองสาม
อ่า
สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
อ่า แปดหักออกหกทีเนี้ย อ้าว หักเลยนับด้วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เหลือเท่าไหร่
ก็
ตอบ
เลขสอง
อ่า ตอบลงไปค่ะ เขียนเลย โอเค